หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง วิวัฒนาการของนาฏศิลป์และละครไทย ความหมายและความสำคัญของนาฏศิลป์ คำว่านาฏศิลป์มีความหมายในทำนองการร้องรำทำเพลงให้เกิดความบันเทิงเริงใจ อันรวมด้วยความโน้มเอียงของอารมณ์และความรู้สึก หากแต่ศิลปะประเภทนี้ต้องอาศัยศิลปะแขนงอื่นเข้ามาช่วยส่งเสริมให้มีความงดงาม เช่น ดนตรี การขับร้อง จิตรกรรม ประติมากรรม ช่างทอง ปักสะดึง กลึงไหม ฉะนั้นคำว่านาฏศิลป์จะต้องเกิดขึ้นได้ จำต้องอาศัยส่วนต่างๆที่กล่าวมาประกอบเข้ารวมกันเป็นหนึ่งเดียว จึงจะเกิดความงดงามสมบูรณ์แบบได้ นาฏศิลป์ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งรวมศิลปะในการละครเฉพาะการร้องรำและดนตรีเท่านั้น ศิลปะด้านอื่นๆ เป็นต้นว่า การเขียน การก่อสร้าง การไฟฟ้า การแต่งกาย เย็บปักถักร้อย ตลอดจนถึงวรรณคดีก็รวมอยู่ด้วย เพื่อเป็นองค์ประกอบของการละครที่สมบูรณ์แบบและมีคุณค่าตามความสมควร การแสดงละครไทยในสมัยต่างๆ สมัยสุโขทัย ในสมัยสุโขทัยมีหลักฐานที่เกี่ยวกับการละครไม่มากนัก เนื่องด้วยเป็นสมัยที่มีการเริ่มความสัมพันธ์กับชาติต่างๆ ที่นิยมอารยธรรมของอินเดีย เช่น มอญ พม่า ขอม ชาวสุโขทัยรักในศิลปะการแสดงร้องรำทำเพลง ดังความในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงความว่า ดำรงคำกร ด้วยเสียงพาทย์เสียงพิณ เสียงเลื้อนเสียงขับ ใครจักมักเล่นเล่น ใครจักมักหัวหัว ใครจักมักเลื้อนเลื้อน แสดงให้เห็นว่าชาติไทยของเรานั้นรู้จักการร้องฟ้อนรำมาตั้งแต่โบราณแล้ว มีการกำหนดรูปแบบไว้เป็นที่แน่นอน และเรียกศิลปะแห่งการแสดงดังกล่าวว่า โขนละครฟ้อนรำ มีการสันนิษฐานว่าละครแก้บนหรือละครยก อาจสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยด้วยเช่นกัน สมัยอยุธยา นาฏศิลป์การละครเริ่มมีระบบระเบียบและแบบแผนมากขึ้น มีการตั้งชื่อละครที่เคยเล่นมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยให้เป็นไปตามหลักวิชาการนาฏศิลป์ และมีการกำเนิดขึ้นของการแสดงอีกหลายอย่าง เช่น ละครชาตรี ละครใน ละครนอก โขน การแสดงบางอย่างก็รับวัฒนธรรมเพื่อนบ้าน และวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาผสม นาฏศิลป์ไทยได้รับอิทธิพลตามแบบแผนแนวคิดของวัฒนธรรมอินเดีย เกี่ยวกับวัฒนธรรม ศาสนา ความเชื่อเรื่องเทพเจ้า โดยผ่านประเทศชวา เขมร จากนั้นจึงนำมาปรับปรุงให้เป็นรูปแบบและเอกลักษณ์อย่างไทย เช่น ตัวอย่างของเทวรูปศิวะปางนาฏราช ที่สร้างเป็นท่าร่ายรำของพระอิศวร มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ท่า โดยร่ายรำครั้งแรกบนโลก ที่ตำบลจิทัมทัม เมืองมัทราส อินเดียใต้ ปัจจุบันอยู่ในรัฐทมิฬนาฑู นับเป็นคัมภีร์สำหรับการฟ้อนรำโดยภรตฤๅษี เรียกว่าคัมภีร์ภารตนาฏยัม หรือภารตนาฏศาสตร์ ซึ่งเป็นคัมภีร์สำคัญที่มีอิทธิพลต่อแบบแผนการสืบสานและการถ่ายทอดนาฏศิลป์ของไทย จนเกิดเป็นเอกลักษณ์ของตนเองที่มีรูปแบบ แบบแผน การเรียนการฝึกหัด จารีต ขนบธรรมเนียมประเพณี จนถึงปัจจุบัน บรรดาผู้เชี่ยวชาญทางการศึกษานาฏศิลป์ไทย สันนิษฐานว่า อารยธรรมการแสดงนาฏศิลป์ของอินเดียนี้ได้เผยแพร่เข้ามาสู่ประเทศไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว สมัยธนบุรี สมัยนี้เป็นช่วงต่อเนื่องหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงให้แก่พม่า เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ บรรดาศิลปินก็ได้กระจัดกระจายไปในที่ต่างๆ เพราะผลจากภาวะสงครามบางส่วนก็เสียชีวิต บางส่วนก็ถูกกวาดต้อนไปอยู่พม่า ครั้นเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ได้ทรงทำนุบำรุงส่งเสริมการละครขึ้นใหม่ ทรงรวบรวมศิลปินตลอดจนบทละครเก่าๆ ที่กระจัดกระจายไปให้กลับเข้ามาอยู่รวมกัน พระองค์ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ขึ้นมาห้าตอนคือ ตอนหนุมานเกี้ยวนางวาริน ตอนท้าวมรีวราชว่าความ ตอนทศกัณฐ์ตั้งพิธีทรายกฎ ตอนพระลักษณ์ถูกหอกกบิลพัสดุ์ และตอนปล่อยม้าอุปการ มีคณะละครหลวงและเอกชนเกิดขึ้นหลายโรง เช่น ละครหลวงวิชิตณรงค์ ละครไทยหมื่นเสนาะภูบาล หมื่นโวหารภิรมย์ และยังมีละครเขมรของหลวงพิพิธวาทีอีกด้วย สมัยรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในสมัยนี้มีการแสดงที่ปรับปรุงขึ้น เช่น ระบำสี่บทที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ที่เกิดขึ้นใหม่ได้แก่ เมขลารามสูร ในบทพระราชนิพนธ์รามเกียรติ์ รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นยุคทองของนาฏศิลป์ เนื่องจากพระมหากษัตริย์ทรงโปรดการละคร มีการฝึกหัดโขน ละครใน ละครนอก โดยใช้ผู้หญิงฝึกหัดละครนอกหลวง และมีการแต่งกายยืนเครื่องให้เป็นละครใน รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกเลิกละครของหลวง ทำให้นาฏศิลป์ไทยเป็นที่นิยมแพร่หลายในหมู่ประชาชน และเกิดการแสดงเอกชนขึ้นหลายคณะ ศิลปินที่มีความสามารถสืบทอดการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่เป็นแบบแผนกันต่อมา รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนี้บรมครูด้านนาฏศิลป์ได้ชำระพิธีการไหว้ครู โขน ละคร ทูลเกล้าถวายตราไว้เป็นฉบับหลวง และมีการแสดงเบิกโรง เช่น รำปะเลง และรำฉุยฉายกิ่งไม้เงินทอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งภาษีมหรสพครั้งแรก เรียกว่า ภาษีโขนละคร รัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยนี้มีทั้งปรับปรุงและพัฒนานาฏศิลป์ไทยเพื่อให้ทันสมัย มีการพัฒนาละครรำรูปแบบใหม่ เช่น ละครดึกดำบรรพ์ ละครเสภา ละครพันทาง และกำหนดนาฏศิลป์เป็นบท ระบำแทรกอยู่ในละครเรื่องต่างๆ เช่น ระบำเทวดานางฟ้า ระบำตอนนางบุษบาชมศาล รัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ศิลปะด้านนาฏศิลป์มีความเจริญรุ่งเรืองมาก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งกรมมหรสพขึ้น มีการทำนุบำรุงศิลปะด้านโขนละคร และดนตรีปี่พาทย์ ทำให้นาฏศิลป์มีการฝึกหัดอย่างมีระเบียบแบบแผน นอกจากนี้ยังได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการแสดงโขน เป็นละครดึกดำบรรพ์เรื่องรามเกียรติ์ และพระองค์โปรดในการแสดงละครพูดรูปแบบต่างๆ จนเป็นยุคทองของการละครพูด รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการจัดตั้งกรมศิลปากรขึ้น แทนกรมมหรสพที่ถูกยุบไป ทำให้ศิลปะโขน ละคร ระบำ รำ ฟ้อน ยังคงปรากฏอยู่เพื่อเป็นแนวทางในการอนุรักษ์และการพัฒนาสืบไป รัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ในสมัยนี้ได้เกิดละครหลวงวิจิตร ซึ่งเป็นละครปลุกใจให้รักชาติ และเป็นการสร้างแรงจูงใจให้คนไทยหันมาสนใจนาฏศิลป์ไทย และมีการตั้งโรงเรียนนาฏศิลป์แทนโรงเรียนนาฏดุริยางคศาสตร์ ซึ่งถูกทำลายตอนสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อเป็นสถานศึกษานาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์ของทางราชการ รัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นาฏศิลป์และการละครฟ้อนรำได้อยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาล มีการส่งเสริมให้ผู้เชี่ยวชาญนาฏศิลป์ไทยคิดประดิษฐ์ท่ารำระบำชุดใหม่ ได้แก่ ระบำสร้างสรรค์ต่างๆ ที่กรมศิลปากรได้ประดิษฐ์ขึ้น เช่น ระบำกรับ ระบำชาวนา บุคคลสำคัญในวงการละครไทย เจ้ากรับ เกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า เป็นบุตรของนายถินและนางกุ มีอาชีพพายเรือขายขนม บ้านอยู่ย่านหลังวัดระฆังโฆสิตาราม ผลงาน เป็นนายโรงละครที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง เจ้ากรับได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงละครในมาเป็นละครนอก เจ้ากรับมีโอกาสถวายตัวเป็นข้าในพระบรมวงศ์เธอ กรมหมื่นอัปสรสุดาเทพ นายทองอยู่และนายรุ่ง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สอง ได้เป็นครูละครหลวงคู่กับนายรุ่งครูนาง จนเป็นที่กล่าวขานกันว่า นายทองอยู่และนายรุ่ง ได้รับบำเหน็จจากเจ้าของคณะ จนสามารถสร้างบ้านและปลูกเรือนฝากระดานขนาดใหญ่ อยู่อาศัยได้ทั้งสองคน ครูรุ่งมักจะปรากฏชื่อคู่กันกับนายทองอยู่ครูพระ เดิมเป็นตัวละครเอกของคณะละครเจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหิรักษ์ ซึ่งมีลักษณะเป็นละครที่ใช้ผู้ชายแสดงคู่กัน โดยนายรุ่งจะเป็นตัวนาง ส่วนนายทองอยู่จะเป็นตัวพระ หรือตัวพระเอก คือตัวอิเหนา ครูแย้มอิเหนา ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เจ้าจอมมารดาแย้มเป็นครูหัดเจ้าจอมหม่อมต่างๆ ด้วยเป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือการรำเป็นตัวอิเหนา จึงเป็นครูอิเหนาให้แก่ละครหลวงอีกหลายรุ่นต่อๆมา นางศุภลักษณ์ ภัทรนาวิก มีนามเดิมว่า ต่วน เป็นบุตรของนายกลั่นและนางลำไย ภัทรนาวิก เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ที่จังหวัดกรุงเทพ นนทบุรี เป็นผู้มีความสามารถทั้งฝีมือการแสดง การจดจำบทร้อง คำร้อง คำเจรจาของตัวละครทุกตัวทุกเรื่องอย่างแม่นยำ โดยไม่ต้องบอกบท บทที่มีชื่อเสียงของนางยุบล ในเรื่องอิเหนา ตอนตัดดอกไม้ฉายกริช คุณหญิงอนินทิตา อาคุบุตร นามเดิม เสงี่ยม นาวีเสถียร ภายหลังในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับพระราชทานนามจากรัชกาลที่หกว่า อนินทิตา ผลงาน แสดงเป็นพระลักษณ์ในเรื่องรามเกียรติ์ แสดงเป็นสังฆามารตาในเรื่องอิเหนา แสดงเป็นอนุสุริยาในเรื่องศกุนตลา แสดงเป็นนางกำนัลในเรื่องพระร่วง แสดงเป็นไชยเชษฐ์ในเรื่องคาวี และอื่นๆอีกมากมาย สรุป นาฏศิลป์ไทยมีความสำคัญต่อชาติไทย เพราะเป็นมรดกทางศิลปะและวัฒนธรรมที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติไทยที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ยุคสมัยต่างๆ ของประวัติศาสตร์ชาติไทย การละครไทยมีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าคนไทยมีความสนุกสนานรื่นเริงอยู่ในหัวใจ และพระมหากษัตริย์ของไทยทรงให้ความสำคัญโดยการส่งเสริมและสร้างสรรค์งานศิลปะแขนงนี้ตลอดมา บุคคลสำคัญของวงการละครไทยได้รับการยกย่องเชิดชูให้เป็นบุคคลที่สำคัญและมีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ